สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่ PlutoStarChannel นั่นเองนะครับ และวันนี้ท่านก็อยู่กับผมในเกม Warframe เนี่ยฮะ ซึ่งผมจะมา test นะฮะการอัด Full เอช ดี กับ High หมดเลยนะครับ ผมใช้การ์ดจอของทาง เอ ที ไอ นะ ก็เลยไม่มี NVIDIA Physics Effect นั่นเองนะครับ อ่า ก็จะมาดูว่ามันสวยแค่ไหน นะครับ ก็เล่นๆแหละ เล่นเล่นเล่นเป็นอยู่เออ คือปกติก็เล่น High อยู่แล้ว นะครับ แต่ก็จะอัดดูว่าอัดไหวไหม นะ อยากลองดูนะครับ อ่า เราจะมา test กันที่ดาวเซตนะ เซอะไรนะ เซตเซตนะ นะ ชื่อแปลกๆนะครับ โอเค ก็จะเป็นออนไลน์นะครับ เล่นกับชาวบ้าน เราจะมาทำให้ดูครับว่าเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างนี่ผมสามารถอัดไหวหรือเปล่า นะครับ ใช้โปรแกรมแฟลชในการอัดนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ขอลดเสียงสักครู่ครับ เดี๋ยวว่าเสียง เสียงมัน เสียงเอฟเฟกต์มันจะกลบนะฮะ อ้าว มีอยู่สองคน ไหวไหมเนี่ย โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล รอแล้วกันนะฮะ นี่คนนี้เล่นโวลนะฮะ ส่วนผมเล่น Rhino นะครับ Rhino เพิ่งเล่นเมื่อวานนะครับ ตันหมดแล้ว อู้ ถือว่าไวมาก แต่ผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมทำไปได้ยังไง นะครับ ก็เล่นไม่ได้หลับไม่ได้นอน นะฮะ โอเค มีไรโน่ตัวที่สองโผล่มาแล้วฮะ โอ้ คล้ายๆกันฮะ อืม แต่มีทวิน ทวินกีมิน นะฮะ ต้องรอก่อนนะครับ คนครบเมื่อไหร่เขาถึงจะลุย นะครับ เพราะว่าแมปนี้นี่คนไม่ครบนี่มันไม่ไหวนะฮะ ไม่ไหวเลย นะเจ้า โอเค ผมขอเก็บเองแล้วกันให้พวกนั้นมันถือปืนกลของมันไป นะครับ คนมันอีโก้สูง ไม่เป็นไร แล้วรู้สึกว่า มัน มันปิงมากกว่ามั้งเนี่ย เออ นี่ไง สวยไหมล่ะ ตีระเบิดทิ้งเลยแม่ง โอเค เดี๋ยวลองแฮ็กดูกัน นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปเข้าค่ายนะครับ ก็จะหายไปประมาณ สามวัน สี่วัน นะครับ อาจจะไม่ได้เจอกันหลายวันเลย นะ คลิปอาจจะไม่มีเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้า หากว่าใครรออยู่นะฮะ อ่า ก็ไม่ได้อยากให้รอสักขนาดนั้นนะ อืม เป็นไม่ได้ก็อยากจะอัพนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้อัพ ไม่ได้อัดคลิปแล้วก็อัพ คือยังไงไม่ได้อัดคลิปล่วงหน้านะ ต้อง ขออภัยด้วยพอดีว่าติด Warframe ไปหน่อยนะครับ ไม่งั้นคลิปก็คงอัพแบบเปิดคอมไว้สามวันติดเงี้ย แล้วก็สั่งน้องว่าห้ามปิดคอมนะอะไรอย่างงี้ ก็พูดไปนะฮะ โอเค buff ก่อน โอเค Iron Shield ไป ตอนนี้เอฟเฟกต์ยังไม่หนักเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวต้องรอสักช่วง ตอนที่ต้องไปครับอะไรอะวาง Data นะฮะ ช่วงนั้นเอฟเฟกต์จะแบบว่า นะ ใครเคยเล่นนี่จะรู้ๆกันอยู่ครับว่า มันเป็นยังไงนะ เวลาเล่นสี่คนนะครับ เป็นอะไรที่ คือยังไงเขาเรียกว่าอะไร overpower มากๆครับ คือ โอ พี โอ พี เขาเรียก โอ พี นะ นี่ถ้ามีโนวามาสักตัวนี่จะแจ่มมากเลยนะฮะ skill ของโนวานี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วฮะ เพียงแต่ผมผมมีบูปินอะไรทำได้หมดแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ทำนะฮะ คือไม่มีตังค์นั่นเองนะครับ เครดิตยังไม่พอ เก็บเก็บบูปินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเก็บมาจากตัวบอสแรปเตอร์นะครับ ดาวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ นะครับ จำไม่ได้จริงๆนะครับ แต่เพิ่งเล่นเมื่อเช้านี่เอง แปลกดี นะฮะ เพิ่งเล่นแต่จำไม่ได้นะฮะ แปลกมาก ไม่รู้ คิดอะไรอยู่เนี่ย สามคนเองเหรอ จะไหวไหมเนี่ย คือ map นี้เป็น map เอาไว้ฟาร์มนะครับ คือยังไงฟาร์ม mod นะครับ ตามเมื่อกี้ผมก็เล่นมา แม่งเอ้ย ได้การ์ดดีๆเต็มเลย เสือกไม่ผ่านโนวาแม่งอู้นะฮะ โนวาตัวหนึ่ง คือกูก็ เฮ้ยทำไมมันยืนนิ่งกันจังวะ มันก็ไม่แหลกนี่ อะไรเงี้ย แต่มันไม่อัด มันยืนดูแบบ อือหือ ผมอุตส่าห์ได้การ์ดแบบ คือก็อยากได้การ์ดที่ต้องการมาเยอะอยู่นะ ก็เป็นการ์ดซ้ำเลยฮะ ไม่มีอะไรมาก คือผมก็แค่อยากจะได้มาแบบเอาไปฟิวชั่นกันเฉยๆ นะฮะ ถ้าคลิปนี้เสียงผมเบากว่าเสียงเกมก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ปรับแล้วนะ เออ ก็คิดว่าปรับแล้วน่าจะ น่าจะ ไม่ ไม่น่าจะ ไอ้นี่นะ ผมคิดว่ามันน่าจะไอ้นี่แล้วนะครับ ลืมตัวลืมตัว พอดีถือ Data อยู่ก็ลืมว่าเออเราต้องมาวางดีกว่า โอเค มีกันสามคนจริงๆครับ อีกคนนึงไม่น่าจะมีใครเข้ามาแล้วแหละนะครับ แต่ก็หวังลึกๆแหละว่ามันจะมานะ เออ โอเค เดี๋ยวผมเคลียร์ข้างบนให้แล้วกันนะ เป็นไม่ได้อยากเล่นข้างล่างมากกว่า มันเยอะนะ อาวุธที่ผมใช้เป็นโซมานะครับ กับคุไนนั่นเองนะฮะ โอเค ยิงเข้าไป คือจะสิ้นจะจะเปิดเทอมอยู่แล้วครับ อีกอาทิตย์เดียวเอง เป็นอะไรที่ไวมากนะ เออ ผมคิดว่า เอ้ย มันทำไมมันผ่านไปไวจังเลยวะ เหมือนกับว่าเพิ่งปิดเทอมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง นะ ตอนนี้มันก็ จะเปิดแล้ว รู้สึกแปลกดี นะฮะ การบ้านปิดเทอมยังไม่ได้ทำเลย นะ แถมแคสเกมก็ ทำไปได้แค่ สามสี่ คลิปเอง แปลกมาก ทั้งที่ตั้งใจว่าจะทำ ถามว่าหายไปไหน ทำไมไม่ทำ ซ้อม ซ้อมเกม ซ้อมแข่งเกมอยู่ฮะ <laughs> แข่ง Giga Slave นั่นเองเนี่ยก็ชิงแชมป์ประเทศไทย แบบออนไลน์ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่แปดปกติผมจะแข่งออฟไลน์ นะครับ ปรับตัวไม่ทันเลย เออ ตอนแรกก็ คิดแล้วในใจแล้วว่าจะไม่ได้แข่งเกมนี้อีกแล้ว เพราะว่า มันคงมีแต่แข่งทีม ปีนี้ ที่ไหนได้มีแข่งเดี่ยวด้วย โชคดีถือว่าเป็นเหตุบังเอิญ เหตุบังเอิญมากๆที่เขาจัดให้ทั้งเดี่ยวและทีมนะฮะ ก็ เปิดโอกาสให้กับคนที่ เออแบบ บ้านอยู่ไกลต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ไปแข่งไม่ได้ อ่า แต่เสียอย่างเดียว ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ค่อยได้บรรยากาศเท่าไหร่นะ อ่า คือ มันก็มี stand-in อะไรเงี้ยเล่นกันแทน มันดู มันดูแบบ ไม่เหมาะสมอ่ะ มันรู้สึกไม่เหมาะสมยังไงไม่รู้นะฮะ คือได้ชื่อได้ชื่อว่าแข่งชิงแชมป์ประเทศแต่ ทำไมแข่งที่บ้านล่ะฮะ มันจริงไหม มันไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะฮะ แต่เกมมันก็ซบเซาแล้วฮะ ก็ อาจจะปิดในเร็วๆวันนี้แล้ว ในความคิดผมนะ มันก็เป็นเรื่องปกติครับ ที่เกมมันอาจจะไม่ลงทุนลงแรงอะไรมาก นะครับ อาจจะแบบว่าเขาเอาเวลาไปลงให้กับ อ่า ออดิชั่น นะฮะ ไม่แปลกใจ นะครับ เกมเขาดีกว่า คนเล่นเยอะกว่านะครับ คือยังไงจุดสนใจมันเยอะกว่า เพราะฉะนั้น เหมือนกับว่าเขาจะเอาเวลาไปลงให้ออดิชั่น เพราะว่าออดิชั่นคนแข่งเยอะมาก นะ แล้วคนมาเชียร์ส่วนใหญ่ก็เป็นออดิชั่น เป็นเรื่องปกตินะครับ เกมเขาเปิดมานานแล้ว community สูง นะครับ เป็นเป็นไปได้ผมก็อยากให้เกม มีเกมอื่นที่ community สูงพอๆกับออดิชั่นนะ แต่มันทำไม่ได้จริงๆ เพราะว่า มัน คือยังไงล่ะ มันไม่รู้ว่าจะเอาไปแทนยังไง ส่วนใหญ่เกมที่ community สูง community สูงๆเนี่ย จะเป็นเกมเต้น ครับ เป็นเกมแบบ music อะนะครับ ผมไม่แปลกใจอยู่แล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเกมไหนๆมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ที่เป็น โอเคมา รู้สึก ping นิดหน่อยนะฮะ ก็เซ็กซี่ดีครับ ไม่มีปัญหา นะครับ เล่นได้ เล่นได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอเคครับ ดูเหมือนว่าจะมี อ้าว ไม่มีใครเข้าเข้ามาเพิ่มอ่ะ ก็ยังสามคนอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน What it feel like เนี่ย จังหวะนี้ ชอบมากเลยนะเนี่ย ปรับสูงสุดเล่น Full เอช ดี นะครับ สวยมาก แต่แลกมาด้วย frame rate ที่ต่ำจริงๆเลย อันที่จริงผมเล่นได้อยู่ที่อ่าหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ว่าผมปรับเป็น vertical size เอ้ย vertical sync นะครับ มันก็เลยเป็นเหลือ สามสิบ อ๋อ เพราะว่าผมว่าเพราะว่าผมจะอัดด้วยนะครับ เพื่อให้ frame rate มันเสถียรนะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ แต่ถ้าผมเล่นเฉยๆ มันก็อยู่ที่ สามสิบ ตลอดคงที่นั่นเองนะครับ มี หกสิบ บ้างเป็นบางครั้งนะครับ แล้วแต่อารมณ์มันนะครับ มันอารมณ์ดีมันก็ หกสิบ ให้ แต่ถ้าผมปิด vertical sync มันก็จะ หกสิบ ให้ตลอดเวลานะฮะ แต่ตอนอัดผมอัดเป็น สามสิบ อยู่แล้วนะฮะ ปกติผมใช้ Dxtory ในการอัด แต่ว่าเนื่องจากผมต้องการคุณภาพที่ดีกว่านะครับ จึงอัดแฟบนั่นเองนะฮะ ตอน render มาผมไม่รู้ว่าจะ render ไงให้มันออกมาสวยดีนะครับ นี่จะเป็นคลิป Full เอช ดี ในรอบปีของผมนะฮะ อืม สิ่งที่ผมไม่ชอบในการปรับกราฟิกของทุกๆเกมนะครับ มันคืออ่า motion blur ซึ่งมันสวยตรงไหนอ่ะ แต่ผมก็ยังใช้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้คนคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ได้รู้ว่า เฮ้ย กราฟิกสูงสุดมันเป็นยังไงนะครับ อ่า อ่า ตัวเอฟเฟกต์อาจจะไม่อลังการมากเท่าไหร่ เพราะว่าตัวที่ตัวที่ใช้ skill หนักๆ หรือเอฟเฟกต์เยอะๆเนี่ย มันไม่อยู่ในห้องนะครับ มันมีแต่ตัวที่เดินเดินอัดนะครับ Rhino สองตัวก็คือมีผมกับอีกคนนึงนะครับ คือตัว Rhino เนี่ยจุดเด่นคือแท้งนะครับ แล้วก็ buff damage เพื่อนได้ แล้วก็มีกระทืบพื้นตึ้งอย่างนี้นะครับ จะทำให้ monster รอบรอบตัวเนี่ย เกิดเกิดอาการ knock up นะครับแล้วลอยขึ้นมา นั่นเอง ใครถืออ้าวมันถือ Data ไปแล้ว โอเค ก็จะเกิดการ knock up นะครับ แล้วเราก็สามารถยิงยิงในขณะที่มัน knock up ได้นั่นเองนะฮะ โอ้ตามเมื่อกี้นี่ได้ทั้งฮีอะไร อ่า เป็น health health กับกับ shield cap นะซึ่งเยอะมากได้ได้ประมาณสี่อย่างละสามสี่ใบ ซึ่งเสียดายมากผมจะเอามาฟิวชั่น แต่เนื่องจากมีคนอู้ครับ จบเฮเลย เปิดสิเว้ย กูต้องการจะเปิดเร็ว เสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังนิดหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วย ช่วงนี้ฝนตกช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับ กรุงเทพก็น้ำท่วมเป็นแห่งๆนะฮะ ผมอยู่กรุงเทพนะครับ แต่ผมไม่ได้ออกจากบ้านอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แต่แถวบ้านผมไม่เคยน้ำท่วมนะครับ แต่ละแวกใกล้ๆนี่ก็มีมีโดนไปบ้างแล้วนะครับ โชคดีครับ อยู่ประมาณใจกลางเมืองนะครับ น้ำมันไม่ท่วม นะฮะ ถ้าใครจะคัดค้านผมก็ได้ว่าท่วมก็แล้วแต่นะครับผม เพราะว่าเมื่อน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ยแหละ คือมัน มันไอ้นี่ครับ คือยังไงดีล่ะ ผมไม่ได้ออกจากบ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับ วันๆเล่นแต่เกมนะครับ หมกตัว เอ้ย เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร หมกตัวอยู่ในบ้าน อ่า มันก็เลย เป็นเรื่องที่แบบว่าช่วยไม่ได้อะนะ คือก็ไม่ทัน เป็นคนไม่ทันโลกอยู่แล้วนะครับ ทันเกมอย่างเดียว อืม ไม่แปลกใจ นะจ๊ะ โอเค อ่าสาดเข้าไปนะครับ โซม่ามันจะเป็น อ่า เป็น ไรเฟิล heavy rifle นะครับ ที่ตอนแรกมันจะยิงเหมือนว่า ยิงแบบตึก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 แล้วก็ปืดนะครับ คือยังไงอะมันจะเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆ minigun นะครับ คือยิงช้าก่อนมันจะหมุนก่อน นะครับ แต่ปืนมันไม่มีระบบหมุนเท่าไหร่นะ ดูจากปืนแล้วมันจะเป็นปืนแบบยิงไปเลย นะครับ ปืนเกมนี้นี่ก็ไม่ใช่น้อยๆครับ เยอะอยู่เหมือนกัน เขาเรียกอะไร weapon นะครับ weapon ก็เยอะอยู่นะ มีให้เลือกสรรมากมายนะครับ แถมมี อาวุธ rare อีกต่างหาก ให้ไปเก็บไปสรรหากันมาใช้ นะครับ มาอวดเพื่อน เอ้ย ได้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วนะ เสียใจนะครับ ที่เกมนี้คนไทยเล่นน้อยมากนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มีแค่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่เกมนี้เป็นเกมที่คนเล่นเยอะ เป็นอันดับสี่ ของโลกในเดือน ในเดือนกันยายนนะ อืม อันดับสี่นะครับของ พี ซี นะครับ แต่เป็นอันดับห้าของ ของทุกทุกแพลตฟอร์ม นะฮะ รวมคอนโซลด้วย ส่วนอันดับหนึ่ง ถ้ารวมทุกๆเกมก็จะเป็น Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ แล้วก็อันดับอันดับสองนี่จะเป็น อะไรวะ อ่า จำไม่ผิดน่าจะเป็น League of Legends นะครับ เจ้านี้เขาครองอันดับหนึ่งของ พี ซี มาตลอดอยู่แล้ว นะครับ พี ซี นี่ยกให้เขาเลย นะครับ อันดับสองไออันดับสามของทุกแพลตฟอร์มก็จะเป็น Final Fantasy สิบสี่ นั่นเองเนี่ยครับ เป็นอันดับสองของ พี ซี ด้วย นะครับ ก็คืออันดับอันดับสอง อันดับสาม อันดับสี่ของ ทุกแพลตฟอร์มเนี่ย อยู่ที่ พี ซี นะครับ เจ๋งไหมล่ะ นะฮะ โอเค ทำไมตานี้มันง่ายจัง อ๋อ เพราะว่ามันมันมีแค่สามคนหรือเปล่า นะ มอนมาไม่เยอะนะครับ เป็นตามเมื่อกี้นี่มอนมาเยอะมากนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่ช่วยกันตี น่าจะเป็นข้อหลังมากกว่ามั้ง เนาะ คือมันมันเหมือนกับว่าอู้ไปคนนึงอะ แล้วก็เป็นเรื่องเลยนะครับ โอเค อ่ะ ยิงเข้าไป เอ้ย สาดเข้าไปฮะ โอเค ภารกิจเสร็จเรียบร้อย อีกสองวิภารกิจจะสำเร็จนะ ตอนนี้ได้ ได้ครอน้อยมาก เพราะว่าคนน้อยนั่นเอง อาจจะเป็นเพราะงั้นนะครับ ผมพยายามแล้วนะฮะ เพื่อที่ให้คนเข้ามาเยอะๆ แต่มันได้แค่นี้จริงๆนะครับ โอเค ประตูล็อก เราไปแฮกให้เพื่อนก่อนนะครับ ผมซื้อคอมมาเพื่อ cast เกมโดยเฉพาะนะครับ ก็เลยไม่แปลกที่คอมมันจะแรงนะครับ โดนถามด้วยว่า เฮ้ย ไม่ซื้อแพงจัง อะไรอย่างนี้ เอาไปทำอะไร ถ้าเอาไปเล่นนี่มัน มันก็เกินกำไรนะฮะ แต่ว่าผมอยากจะเอามา cast มาทำในสิ่งที่ผมชอบนะครับ คือผมก็ชอบที่จะที่จะ cast เกมนะฮะ ถึงแม้คนดูมันจะหลักร้อยแค่นั้นเอง แต่มันเป็น เป็นเหมือนงานอดิเรกนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ ลองจากเล่นเกมนะครับ ก็ผมไม่ขอเรียกว่า cast เกมแล้วกันนะ ผมขอเรียกว่าผมอัดคลิปมาให้คนดูแล้วกันว่าผมเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ทำ gameplay ย่อมๆนะ เป็นคอม commentary ไปในตัวนะครับ ผมไม่เข้าใจนิยามของคำว่า cast เกมเหมือนกันนะ แต่ถ้านิยามที่ผมเข้าใจนะไม่รู้ว่าตรงกับชาวบ้านหรือเปล่าก็คือแบบเล่นเกม แล้วก็บ่นๆให้ฟังกึ่งทำ gameplay ก็คือเหมือนกับว่าเราเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็บ่นไปเรื่อยๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นั่นนะครับ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจนะครับ รวมถึงผมด้วยก็จะเข้าใจประมาณนั้นนะฮะ ส่วนผมก็สไตล์ของผมจะเป็น walk through นะครับ walk through กับอ่า commentary นะฮะ มันเป็น gameplay อยู่แล้ว ถ้าทำ walk through ยังไงก็เป็น gameplay อยู่แล้วนะครับ บางคนอ่าน walk through บางคนอ่าน walk through แล้วแต่ บางคนสำเนียงไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะการอ่านการเขียนนะครับ คนเรามีเทคนิคในการอ่านที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมา fix อยู่แล้วนะ บางคนบางคนผมยังสงสัยเลย เอ๊ะทำไมคุณอ่านอย่างนั้นนะ นะ อย่าง พาร์ทเขาอ่านว่าแพทอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่า มันก็ไม่จำเป็นต้องถูกแกมมาก็ได้ฮะ เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันก็พอ ภาษามันไม่ได้ fix อยู่แล้ว มัน ภาษาคืออะไร ภาษาคือการทำให้คนเข้าใจกันนะครับ ไม่ใช่การมันทำให้คนเราซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้ครับ เอาแค่ว่ามันทำให้เราเข้าใจตรงกันนั่นแหละที่เรียกว่าภาษาแหละครับ โอ้ย คุณไม่สังเกตเหรอครับ ทำไมเวลาคุณคุยกับฝรั่งแล้วคุณผิดผิดถูกถูกไม่ตรงแกมมา ทำไมเขาคุยกับคุณรู้เรื่อง เพราะว่าเราเข้าใจกันไงฮะ เราใช้ภาษาเดียวกันนะครับ อย่างน้อยเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้กับผม Mr.oPuTo ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในประมาณอาทิตย์หน้าเลยนะครับ เพราะผมจะไม่อยู่บ้านไปเข้าค่ายนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แบทแมน Darksiders ที่ดองเอาไว้ก็จะพยายามรีบๆจบนะครับ ก็ไม่ได้อยากดองสักขนาดนั้น เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ